สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านพบกับช่องผลเจริญการเกษตร เช้าวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศที่คอกวัว พามาดูนะครับผลงานของ ลูกวัวในฟาร์มนะครับซึ่งตัวนี้เป็น ลูกตัวที่ 10 แล้วนะครับในคอกของเรานะครับผลงานออกมา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นลูกของ Molino ROCKY ELMER 391 นะครับ ก็เพิ่งมาใช้กับแม่นี้นะครับเพราะว่า แม่ตัวนี้ เขาให้ลูกสลับนะครับได้ตัวเมีย ปีถัดมาได้ตัวผู้ ปีถัดมาได้ตัวเมียปีนี้ เราก็เลยต้องใส่แยกเพศนะครับซึ่งผมก็ ชั่งใจอยู่พอสมควร นำเข้านี้ก็แพงนะครับ มูลค่า 5,000 บาท ก็เลยลองดูสักครั้งนะครับก็ ดูปัจจัยหลายๆอย่างนะครับทั้ง แม่วัว ว่าเขาพร้อมขนาดไหนนะครับก็ปรากฏว่าเราก็เช็คนะครับความพร้อมปรากฏว่าติดท้องนะครับครั้งเดียวโป้งเดียว ติดเรียบร้อยนะครับจนได้ผลงานออกมานี่นะครับเป็น ROCKY ELMER 391 ครับเป็น ตัวนี้นะครับถ้าเราไปศึกษาดีๆนะครับ ปู่ของ ROCKY ELMER เนี่ยจะเป็น สายเทานะ พ่อของเขาปู่ของเขาเนี่ยจะเป็นสายเทาซึ่ง จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างกล้ามเนื้อ พ่อของ ROCKY ELMER นะครับ391จุดเด่นก็จะเป็นโครงสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นสายเทาส่วนแม่เนี่ย จะเป็นเม็ดสีในเรื่องของ สีแดงนะเม็ดสีแดง อันนี้สายแม่ของเขานะครับซึ่งผลงานนะครับในประเทศไทยก็ถือว่าการจ่ายลูกนี้ก็โอเคนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า เขาจะมาในลักษณะสีที่ เหมือนกับพ่อเขาก็คือ ช่วงลำตัวนี่ก็จะเอาเม็ดสีออกจะแดงนะครับพอช่วงขานี่ก็จะเป็น สีขาวนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับช่วง ใต้ท้องช่วงขาก็จะเป็นขาวซึ่ง ก็เป็นลักษณะคล้ายพ่อ ของเขานะครับ Rocky Elmer 391 ซึ่งแม่ตัวนี้นะครับให้ลูกมาแล้ว3ตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่4การจ่ายลูกก็ จ่ายลูกสวยนะครับเป็นแม่บ้านๆแต่การจ่ายลูกของเขานี่ สวยงามนะครับสวยงาม ถ้าเราให้อาหารดีๆบำรุงดีๆนะครับ ดูแลเขาดีๆเขาก็จะให้ผลงานเราเรื่อยๆนะครับ ได้อย่างก็ เป็นสัตว์เร็วนะคลอด 3-4 เดือนเขาก็เป็นสัตว์นะครับแล้วก็ ผสม ครั้ง2ครั้งจะติดนะครับเนี่ยคือข้อดีของการที่เรามีแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์หรือ ดีแข็งแรงนะครับแล้วก็การจ่ายลูกสวยนะครับดังนั้นถ้าแม่พันธุ์ลักษณะแบบนี้เราต้องเก็บเอาไว้ในฟาร์มนะครับ เก็บเอาไว้ในฟาร์มทีนี้เรามาดูผลงานนะครับนี่นะครับ ตอนนี้อายุ3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์ที่ผมถ่ายอยู่ อันนี้คืออายุ3สัปดาห์ซึ่ง ถือว่าใช้ได้นะครับโครงสร้างนะครับเม็ดสี โอเคทีเดียวนะครับเป็นผลงานของ Rocky Elmer 391 นะครับ พ่อของ ตัวนี้ก็จะเป็น สายเทานะแม่จะเป็นสายแดงนะครับสีแดง เนี่ยคือจุดเด่นนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าการจ่ายลูก มาในลักษณะนี้นะครับ ถ้า อีก 5-6 เดือนนะครับน้ำหนักเขาจะขึ้นขนาดไหนแล้วก็โครงสร้างจะแตก มาประมาณไหนนะครับกล้ามเนื้ออะไรต่างๆจะออกมาดีขนาดไหนก็รอติดตามแล้วกันมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับซึ่งตัวนี้ ก็คลอดง่ายด้วยนะครับเพราะว่าน้ำหนักแรกคลอดนี้เขาจะไม่โตนะครับ ถ้าถามว่าแนะนำ เราไปผสมในวัว สาวท้องแรกได้ไหมนะครับก็ได้นะผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับอย่าง แม่ตัวนี้ก็คลอดเองนะครับ เป็นคลอดช่วงกลางคืนประมาณตี 3ซึ่งผมก็หลับ ตื่นมาอีกทีเขาก็ลุกเดินกินนมเองได้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่มานำเสนอในฟาร์ม ของเรานะครับ PNC นะครับ เป็นแบรนด์โลโก้ PNC ของเรานะครับผลเจริญการเกษตรฝาก EC ติดตามแล้วกันนะครับช่วงนี้ถึงแม้ว่าราคาวัว จะตกต่ำแต่ว่าทุกอย่างไม่ขึ้นมีลงนะครับงั้นเราต้องรอจังหวะเราก็ ปรับตัวนะครับปรับตัวให้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ ลองไปศึกษานะครับเกี่ยวกับวัวเนื้อนะครับ สายขุนนะครับผมจะไปศึกษาดูว่าจะ เอามา ขุนนะครับ เพื่อจะ สร้างมูลค่าอีก ชุดหนึ่งนะครับ นอกจากที่เราจะเล่นวัว บราหมันหรือวัวแดงนะครับ เราก็จะมาเล่นสายเนื้อดูนะครับ พวกเล่พวกวากิวบีฟอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ผลเจริญการเกษตรเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเรื่องวัวเรื่องเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้รับชมเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้ ลาสวัสดีลาไปก่อนแล้วกัน ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ รับชมแล้วเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ